สวัสดีชาวราศีธนูทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีธนูตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกายนนะครับว่าความรักของชาวราศีธนูจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็เริ่มดูดวงความรักของชาวราศีธนูในเดือนพฤศจิกายนดีกว่าว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Nine of Pentacles นะครับหรือว่าไพ่เก้าเหรียญจะเห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งเขามองคนที่เขารักเนี่ยนะครับเหมือนกับเขาไปมีความสุขกับคนอื่นเหมือนกับเขาไปมีความสุขกับคนมากมายเหมือนเขาทำตัวอยู่ในแวดล้อมที่เหมือนกับโสดทำเหมือนกับไม่มีเราอยู่ข้างๆอ่ะทั้งที่ชาวราศีธนูท่านเนี่ยเป็นเหมือนผู้หญิงคนหนึ่งที่ยืนรอเขาอยู่ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกชาวราศีธนูท่านเหมือนกับไพ่เก้าเหรียญคุณอาจจะคงเหมือนกับคนที่ยืนคอยดูแลคอยห่วงใยเขาอยู่ไกลๆคอยมองเขาอยู่ไกลๆเขาทำเหมือนกับคนที่ ไม่เหมือนกับมองไม่เห็นเราอะทำเหมือนกับเราไม่มีตัวตนอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นไพ่เก้าเหรียญหมายถึงว่าเหมือนกับเห็นเขามีความสุขเห็นเขายิ้มกับคนอื่น นะครับแล้วเหมือนกับมองตัวเองว่าถ้าเกิดเราไปยืนอยู่เคียงข้างเขาเนี่ยถ้าเกิดวันนี้เราไปยืนอยู่ข้างๆเขาเนี่ยเขาอาจจะมีความสุขแบบนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นไพ่เก้าเหรียญหมายถึงว่าเหมือนกับเราก็ยังยืนถือร่มเห็นไหมครับยืนถือร่มหมายความว่ายืนยืนเหมือนกับคอยปกป้องคอยห่วงใยคอยดูเขาจะเจ็บคอยดูเขาจะฝนตกไหมคอยดูเขาจะเสียใจร้องไห้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นไพ่เก้าเหรียญบอกชาวราศีธนูท่านว่าคุณยังคงห่วงใยยังคงเฝ้ามองยังคงเหมือนกับดูแลเขาอยู่ไกลๆอ่ะทั้งๆที่เขาเขาอาจจะเหมือนกับทำตัวโสดทั้งที่เขาอาจจะเหมือนกับไม่เคยแคร์คุณทั้งที่เขาอาจจะเหมือนกับคนที่ มีความสุขกับคนอื่นหรือมีคนอื่นไปแล้วก็ได้แต่เหมือนคุณอยากจะบอกเขาอย่างนึงว่าถือร่มรอเขาว่าวันไหนเขาเสียใจวันนึงเขาไม่มีใครวันนึงเขาถูกทิ้งมาเนี่ยชาวราศีธนูท่านเนี่ยยังคงยืนอยู่ตรงนี้นะคอยเป็นห่วงเขาคอยอยู่ว่าเดินกับดีใจกับเขาเหมือนคอยเหมือนกับเป็นห่วงเป็นใยเขาครั้งนึงเราเคยรักกันคอยมองดูเขาอยู่ไกลนั่นแหละเพราะฉะนั้นไพ่เก้าเหรียญใบนี้บอกทำไมเราถึงมองดูเขาล่ะ เพราะสิบเหรียญครับ Ten of Pentacles ใบต่อมาเพราะคุณเคยดูแลเขามาตลอดเพราะเราเคยสองคนเคยใส่เสื้อเคยดูแลเคยมอบความรัก ชาวราศีราศีธนูท่านเนี่ยคุณอาจจะไปช่วยเหลือเขาเรื่องการเงินคุณอาจจะไปดูแลเขาเสื้อผ้าหน้าผมดูแลเขาทุกอย่างอ่ะชีวิตความเป็นอยู่อาจจะไปซื้อบ้านซื้อรถหรืออาจจะไปทำอะไรสิ่งดีต่างๆมากมายคุณอาจจะรักเขามากเหมือนกับอาจจะเคยแต่งงานเคยสร้างครอบครัวคบกันมาตั้งหลายปีคบกันเนี่ยกว่าจะรักกันกว่าจะคบกันเนี่ยใช้เวลามาตั้งหลายปี คุณอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับสิบเหรียญเห็นไหมครับสร้างความมั่นคงให้กับเขาอะ คอยดูแลคอยช่วยเหลือเขาแต่วันหนึ่งเราเห็นเขาไปมีความสุขวันหนึ่งเขาเราเห็นเขาเดินจากไปวันหนึ่งเราเห็นเขาไปมีความสุขหรือเขาอาจจะเหมือนกับเลือกที่จะเดินออกไปจากเราหรือเลือกที่ยืนอยู่ข้างๆยืนห่างออกเราไปอ่ะกลับกลายเป็นว่าเราก็เหมือนกับมองดูเขาอยู่ยังคงห่วงใยเขาเหมือนเดิมเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเราเคยรักกันมาก่อนเราเคยมีคุณค่าเราเคยมีสิ่งดีๆเราเคยสร้างความมั่นคงเราเคยมีสิ่งดีๆในชีวิตเคยทำทุกอย่างเพื่อเขามาตลอดอ่ะเพราะถ้าสิบเหรียญไปเนี่ยว่าคุณอาจจะเคยแต่งงานกันเราคบกับเขามานานแสนนานเคยมีความสุขเคยยืนอยู่เคียงข้างกันนะครับเคยไปงานเต้นรำด้วยกันเราเคยไปยืนอยู่เคียงข้างเขาอะแต่วันนี้ กลายเป็นใครก็ไม่รู้ที่ไปยืนอยู่แทนที่เรา แล้วเหมือนกับเขามีความสุขกับคนคนนั้นน่ะ เพราะฉะนั้นเหมือนคุณยังคงห่วงใยยังคงอยากจะดูแล แต่ทำอะไรไม่ได้นะ นอกจากเหมือนกับแสดงความดีใจกับเขา แสดงความดีใจกับเขา หรือว่าเราบอกอยากจะบอกเขาว่าดีใจด้วยนะ ที่เขาเริ่มต้นใหม่ที่เขามีความสุขนะครับ แต่วันนี้คุณเหมือนคนที่ดูแลเขาเต็มที่แล้ว เหมือนคุณทำดีที่สุดแล้วอะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ว่าคุณอาจจะเหมือนกับคนที่ถือร่มรอเขานะครับ แล้วเหมือนกับสิบเหรียญหมายความว่าเรารู้ว่าเรารักเขามาก เรารู้ว่าเราดีที่สุดแล้วอะในความสัมพันธ์ครั้งนี้ แต่หวังว่าสักวันหนึ่ง หวังว่าสักวันหนึ่งจะกลายเป็นไพ่เด็กถือถ้วยหรือ Page of Cup หวังว่าสักวันหนึ่งแก้วที่มันแตก มันจะเริ่มต้นสร้างขึ้นใหม่ได้อีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นเด็กถือถ้วยใบนี้ว่าคุณอาจจะเคยทำผิดพลาดต่อกัน เขาอาจจะเคยทำร้ายคุณ เขาอาจจะเคยทำความรักของคุณพัง อาจจะไม่เคยดูแลไม่เคยแคร์คุณเลย อาจจะไม่ต้องการมัน ในวันที่คุณรัก ในวันที่คุณเคยทำเพื่อเขา วันนี้เขาอาจจะไม่เห็นค่าคุณเหมือนกับไพ่เด็กถือถ้วยเห็นไหมครับ แต่วันใดวันหนึ่งแก้วที่มันแตกไปแล้ว ถ้วยที่มันร้าวไปแล้วเนี่ย วันใดวันหนึ่งเขาจะต้องเห็นคุณค่ามัน เพราะฉะนั้นเด็กถือถ้วยใบนี้ว่าชาวราศีทุกท่านเนี่ยผมขอทำนายเลยว่าคนรักของคุณเนี่ย วันนี้ เขาอาจจะมีความสุขคนอื่น วันนี้เขาอาจจะเหมือนกับไม่เห็นคุณค่ากับสิ่งที่คุณทำไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณทำในเรื่องของไพ่สิบเหรียญเก้าเหรียญการดูแลเรื่องเงิน การดูแลเรื่องบ้าน การสร้างชีวิต การสร้างครอบครัว การแต่งงาน การใครหลายคนเป็นอย่างนั้นเลย มีลูกแต่งงานกับเขาบ้างแหละ หรือสร้างชีวิตหรือว่าเข้าไปดูแลเขามั่นคง ดีกับเขามาตลอดบ้างแหละ ดีเขามานานแสนนานบ้างแหละ แต่เขากลับไปเลือกคนอื่น แต่เขากลับไปมีความสุขกับคนอื่นหรือว่าเขาอาจจะไม่เห็นค่าคุณ อาจจะเป็นแบบนั้น หรืออาจจะมีการปัญหาทะเลาะกันนะครับ ห่างกันไปหรือเลิกลากันไป หรือไม่แคร์กัน แต่ไพ่เด็กถือถ้วยใบนี้ว่าสักวันหนึ่ง วันใดวันหนึ่งนะครับ เขาจะต้องกลับมาเห็นคุณค่าเด็กถือถ้วยใบนี้หมายความว่าแก้วที่มันแตก หมายความว่าในวันหนึ่งเขาเจ็บเขาเสียใจนะครับเขาวันนี้เขาอาจจะมีความสุข แต่วันใดวันหนึ่งเขาร้องไห้วันใดวันหนึ่งเขาเสียใจ วันใดวันหนึ่งเขาล้มเนี่ย เขาจะเห็นคุณค่าคุณ เพราะฉะนั้นเด็กถือถ้วยใบนี้ว่าคนรักของชาวราศีธนูท่านเนี่ยเขารู้นะ ว่าคุณรักเขามากแค่ไหน เขารู้นะว่าคุณดีกับเขามากแค่ไหน แต่เด็กถือถ้วยหมายความว่าเขาจะกลับมาเห็นคุณค่าคุณก็ต่อเมื่อคุณล้ม ก็ต่อเมื่อวันใดวันหนึ่งเขาล้ม วันใดวันหนึ่งเขาเสียใจ วันใดวันหนึ่งเขาไปไม่รอด เขาถึงจะกลับมา เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาครับขึ้นมาว่าไพ่เดทอะนะครับ ไพ่เดทใบนี้เหมือนกับภาพของผู้หญิงคนหนึ่งเขาไว้อาลัยยืนไว้อาลัยให้กับความรัก ไว้อาลัยให้กับความรักที่มันสูญเสีย ไว้อาลัยให้คนรักที่ตายจาก เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ว่าเราอยากจะถามว่าสิบเหรียญน่ะเก้าเหรียญน่ะเราอยากจะถามเขาว่าเรามีค่ากับเขาบ้างไหมในสายตา เรามีค่ากับเขาบ้างหรือเปล่า เขาเห็นความดีเห็นความรัก เห็นคุณค่าที่เราทำเพื่อเขาบ้างหรือเปล่า เพราะไพ่เดทเหมือนกับว่าเราได้แต่ความตายกลับคืนมา เห็นไหมครับ เราได้แต่ความตาย เราได้แต่ความทุกข์โศก เราได้แต่ความเสียใจ เราได้แต่ความเจ็บปวดความถูกทิ้งกลับคืนมา แต่เห็นไหมครับไม่ว่าเราจะถูกทิ้งไงก็ตามเรายังถือดอกไม้ไว้ในมืออยู่เลย หมายความว่า ไม่ว่าจะเจ็บปวดหรือเสียใจยังไงก็ตาม คุณก็ยังคงถือดอกไม้ไว้ในมือหมายความว่าความรักครั้งนี้เราก็ยังให้เขาอะ แล้วก็คงยังไว้อาลัยให้กับเขาแล้วคงยังเหมือนกับคนที่ต่อให้จะจากกันไปต่อให้จะเสียใจต่อให้เลิกลากันไปไม่ดีหรือไม่ดีหรือหรือร้ายไงก็ตามแต่เราคนที่เหมือนกับคนที่หวังดีเสมอ นะครับหวังดีเขาเสมอรักเขาเสมอ นะครับห่วงใยเขาเสมอดีใจกับเขาเสมอ เพราะว่ารู้ว่าถ้าเกิดวันนี้ คนที่อยู่เคียงข้างเขาวันนี้เป็นเราเนี่ย เขาอาจจะมีความสุขแบบนี้ก็ได้นะและไพ่ใบนี้บอกว่าสิบเหรียญน่ะที่ผ่านมาเราก็พยายามทำดีที่สุดแล้วในความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้วจะทำมันต่อไปถ้าเกิดเขาต้องการมันถ้าเกิดเขาเห็นคุณค่ามันเมื่อไหร่ ก็มาเอามันไปได้เลยก็กลับมาหากันได้เลยแต่ไพ่เดทเป็นอยู่ว่าความรักของคุณในครั้งนี้มันอาจจะตายจากไปแล้วคนที่เขาเคยเห็นคุณค่าคนที่เขาเคยสร้างอนาคตเคยสร้างครอบครัวคนที่เคยดีกับเราในวันนั้นเนี่ยอาจจะตายจากเราไปแล้วก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคนรักของคุณเขาตายจากคุณไปเกินสี่เดือนถึงแปดเดือนใครเลิกกันไปเกินสี่เดือนถึงแปดเดือนนะไพ่สี่ดาบแปดดาบขอทำนายว่าคนรักของคุณเนี่ยกลับมาก็อาจจะกลับมาทำร้ายคุณอีกกลับมาก็อาจจะไม่เหมือนเดิมหรืออาจจะไม่กลับมาแล้วก็ได้ถ้าเกิดใครเลิกไปเกินสี่ถึงแปดเดือนนะ แต่ไพ่ใบต่อมาครับ Four of Swords หรือสี่ดาบเนี่ยแหละ หมายความว่าวันนี้เขาอาจจะไปเต้นรำกับคนอื่นวันนี้เขาอาจจะไปอยู่เคียงข้างคนอื่น แต่วันหนึ่งเนี่ยเขาเคยยืนอยู่เคียงข้างเราเห็นไหมครับเขาเคยเต้นรำกับเราเขาเคยบอกว่ารักเราเขาเคยบอกว่าเราแสนดีเขาเคยบอกว่าเราดีที่สุดแล้ว แต่ไพ่ใบนี้ว่าถ้าเกิดเราดีเนี่ย นะครับถ้าเกิดเราดีจริงถ้าเกิดเราเคยบอกว่ารักกันเนี่ยเขาบอกว่าจะไม่ไปไหนเนี่ยแล้ววันนี้ทำไมเขาถึงไปเลือกคนนั้นเราอยากจะถามเขาแบบนี้ทำไมวันนี้เขาถึงนิ่งเฉยวันนี้ทำไมเขาถึงเหมือนกับยังนิ่งเฉยยังเหมือนกับนิ่งเฉยกับเรายังคงเหมือนกับทิ้งเราไว้หรืออาจจะไปเลือกคนอื่นทำไมวันนี้ถึงเหมือนกับนิ่งเฉยกับเราหรือไม่กลับมาหาเราหรืออยากจะเบรกความสัมพันธ์หรือหยุดพัก หรือเย็นชาได้ขนาดนี้ เพราะฉันไพ่สี่ดาบไปเนี่ยว่าคุณคงอยากจะบอกเขาแหละว่าคุณน่ะจำได้หรือเปล่าว่าเราเคยรักกันจำได้หรือเปล่าว่าเราเคยเต้นรำเคยมีความสุขเคยทำสิ่งดีตั้งมากมายมาด้วยกันแล้วคุณจำได้หรือเปล่าว่าผมฉันหรือคุณเนี่ยนะครับชาวราศีธนูท่านเนี่ยเคยดูแลเคยช่วยเหลือเคยอยู่เบื้องหลังเขามาตลอดเคยยืนอยู่เคียงข้างเขามาตลอดเขาลืมไปแล้วหรือเปล่าว่าวันนี้เขากำลังทำร้ายคนที่รักเขามากที่สุดอยู่นะวันนี้คนรักกำลังเดินจากคนที่รอคอยเขาหรืออดทนกับเขาหรือยืนมองเขาด้วยความห่วงใยเนี่ยมาตลอดอยู่นะ คนที่คิดเป็นครอบครัวคนที่ทำสิ่งดีๆกับเขามาเสมอหรือหวังดีเขามาเสมอนั่นแหละ เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมานะครับขึ้นมาว่า Eight of Swords หรือไพ่แปดดาบ ไพ่ใบนี้แนะนำชาวราศีธนูท่านว่าถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคุณเจ็บคุณเสียใจหรือคุณเสียเขาไปหรือคุณร้องไห้หรือคุณกำลังไว้อาลัยให้กับความรัก นะครับไว้อาลัยให้กับความรักอยู่หรือรู้สึกว่าคนรักของเราตายจากไปอ่ะคนรักที่บอกว่าจะไม่ไปไหนคนรักที่บอกว่าเคยบอกว่ารักกันเคยบอกว่าจะมาดูแลกันเคยบอกว่าจะคบกันไปจนแก่สร้างอนาคตสร้างครอบครัวหรือคนที่มีลูกมีครอบครัวแต่งงานกันหรือคบกันมาตั้งเนิ่นนานเนี่ยเดินจากเราไปเนี่ยไพ่ใบนี้ไม่ต่างอะไรกับการที่เราสูญเสียคนรักของเราไปเลยนะเราสูญเสียคนดีคนนั้นนะหายไปไหนก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นไพ่เดทกับไพ่แปดดาบหมายถึงว่าเราคงไว้อะไรคงไว้ทุกข์ให้ความรักที่มันสูญเสียไปอะนะครับเราคงเหมือนกับคนที่แปดดาบ ใจหนึ่งก็เจ็บใจหนึ่งก็อยากให้เขากลับมาเราคิดว่าเขาจะไม่กลับเราคิดว่าเขาจะตายจากเราไปแล้วเราคิดว่าเราสูญเสียคนสำคัญไปแล้วแต่ที่ไหนได้อะ เขาอยู่ข้างหลังเราตลอดเขาคอยแอบมองคุณอยู่ เพราะฉะนั้นไพ่แปดดาบใบนี้บอกชาวราศีธนูท่านว่าคนรักของชาวราศีธนูท่านเนี่ยเขาแอบมองคุณอยู่นะเขารู้นะคุณเสียใจเขารู้นะคุณเจ็บปวดเขารู้นะว่าคุณรอคอยเขาว่าแต่ที่เขาไม่กลับมาเพราะเขาคิดว่า เขาคิดว่าเขาทิ้งคุณเนี่ย นะครับเขาคิดว่าคุณเจ็บเขาคิดว่าคุณเสียใจแล้วเขาคิดว่าคุณทนกับเขาได้ เพราะฉะนั้นไพ่แปดดาบกับไพ่เดทหมายถึงว่าเขาคิดว่าชาวราศีธนูท่านเนี่ย รักเขามากทนเจ็บทนเสียใจไม่ยอมไปจากเขาเขาทิ้งคุณเขาทำร้ายคุณเดี๋ยวคุณก็อยู่ตรงนี้คุณไม่ไปไหนหรอกเพราะคุณรักเขามากเพราะคุณ สิบเหรียญครับหมายความว่าผมจะแนะนำชาวราศีธนูท่านว่าคุณทำดีกับเขามากเกินไปคุณดีที่สุดแล้วอะนะครับไม่เห็นมีใครเข้าใจบ้างเลยทำดีที่สุดแล้วไม่เห็นมีใครต้องการทำดีที่สุดแล้วไม่เห็นมีใครเห็นคุณค่าเลยเพราะฉะนั้นไพ่เด็กกับไพ่แปดดาบกับสี่ดาบบอกว่าคุณอาจจะรู้สึกเหน็ดเหนื่อย รู้สึกไว้ทุกข์อยู่ในช่วงไว้ทุกข์รู้สึกเสียใจร้องไห้หรือรู้สึกเหน็ดเหนื่อยกับความรักครั้งนี้กับการที่ทำดีที่สุดแล้วอะแต่ไม่เห็นมีใครต้องการมันเลย แต่ผมขอตอบเลยนะครับว่า ไพ่สามใบนี้เป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีธนูในเดือนพฤศจิกายนหรือการแนะนำเลย ไพ่ขึ้นมาว่า Page of Pentacles หรือเด็กถือเหรียญขอทำนายว่าคนรักของคุณที่เขาเห็นคุณค่าคุณเนี่ยเขาทิ้งคุณไปหรือเขาเลิกลาคุณไปเนี่ย ไม่เกิน สี่ถึงแปด เดือนเนี่ยผมขอตอบเลยว่าเด็กถือเหรียญหรือ Page of Pentacles ผมขอตอบว่าสุดท้ายท้ายสุดเนี่ยเขาจะกลับมาเห็นคุณค่าคุณ เพราะอะไรเพราะเหรียญมันยังอยู่เห็นไหมครับหมายความว่าคุณค่าเรื่องของเงินทองคุณอาจจะช่วยเหลือ support เขาเรื่องของเงินทองสายเปย์หรือคุณอาจจะดูแลเขาดีมากไม่ว่าจะซื้อบ้านซื้อรถให้เขาหรืออาจจะคอย support ช่วยเหลือเขามาตลอดหรือคบกับเขามาเหมือนกับสร้างครอบครัวสร้างอะไรมาด้วยกันน่ะธุรกิจทำอะไรเพื่อเขามาตลอด นะครับเพราะฉะนั้นเด็กถือเหรียญหมายความว่าสิ่งที่คุณทำลงไปวันนี้ คุณอาจจะมองว่าไม่มีค่าอะไรกับเขาเลยแต่วันใดวันหนึ่งคุณตายคุณหายไปวันใดวันหนึ่งเดทไพ่มันตายจากกันไปหรือเลิกรากันไปปุ๊บเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเด็กถือเหรียญน่ะเขาจะรู้ว่าชาวราศีธนูหลายท่านเนี่ยรักและดีกับเขามากแค่ไหน เขาจะรู้และเขาต้องการมันแน่นอนเขาจะกลับมาแล้วกันถ้าเกิดใครเลิกไปไม่เกิน สี่ถึงแปด เดือน ผมขอตอบเลยว่าเขายังจะกลับมาแต่ผมขอตอบนะครับว่าไพ่ขึ้นมาว่า King of Wands ชาวราศีธนูท่านคุณต้องใจเย็นๆเพราะตอนนี้ไพ่ขึ้นมาคือ King of Wands หมายความว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอยากจะไม่ต้องการเขาแล้วคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณถูกทำร้ายบ่อยๆ จากคนที่เคยรักเคยยอมยอมเจ็บยอมเสียใจเห็นไหมครับยอมถูกใครสักคนหนึ่งทำร้ายเนี่ย นะครับยอมถูกใครสักคนหนึ่งทำร้ายอยู่ซ้ำๆเนี่ยจนเหมือนกับเราคิดว่าคนรักจะไม่กลับมาแล้วจนเหมือนกับเราคิดว่าคนรักของชาวราศีธนูท่านเนี่ยคุณคิดว่าเขาจะไม่กลับมาแล้ว แต่พอเขากลับมาเนี่ยกลับกลายเป็นไพ่ King of Wands คุณอาจจะตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าไม่ต้องการเขาแล้วคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยจะถึงปีนึงแล้วจะถึงวันเดือนปีเกิดแล้วละจะถึงเดือนของชาวราศีธนูท่านแล้วจะหลุดพ้นแล้วหรือในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันใกล้เดือนเกิดแล้ว มันใกล้จะหลุดพ้นแล้วมันใกล้จะเหมือนกับเราจะอยู่ได้แล้ว เพราะฉะนั้น King of Wands หมายถึงว่าระวังเรื่องของอารมณ์ตัวเองให้ดีๆเพราะคุณอาจจะรู้สึกว่าเราอยู่ได้ตามปกติเราอาจจะคิดว่าเอ้ยเราอยู่คนเดียวเนี่ยชีวิตของเราดีกว่า เราอาจจะคิดว่าเรามีทางเลือก คิดว่าสามารถเจอคนที่ดีกว่าได้ เด็กถือเหรียญเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเกิดใครเลิกไปเกิน สี่ถึงแปด เดือน ผมขอตอบเลยว่าคุณอาจจะเจอคนที่ดีกว่า คุณอาจจะเจอคนที่เหมือนกับเข้ามาดูแล support คุณเรื่องเงิน หรือคุณอาจจะอยู่กับการงานนะครับ มีเงินเก็บ มีงาน มีงาน มีเงินที่ดีกว่า ดีกว่ากับเอาไปเงินเนี่ยตัวเองเนี่ยไปให้กับเขาแล้วเขาไม่ต้องการหรือไม่เห็นคุณค่า ทำดีกับคนที่เขาไม่รัก ทำดีกับคนที่เขาไม่เห็นคุณค่า ทำดีกับคนที่เขาไม่เข้าใจเราอะเพราะฉะนั้นวันของไพ่ชุดนี้ บอกชาวราศีธนูท่านว่าอะไรที่ก็ตามที่คุณทำดีสุดแล้วเนี่ย ผมขอตอบว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆ แต่วันนี้คุณอาจจะคิดว่าไม่เห็นมีใครเลยต้องเข้าใจ ไม่เห็นมีใครต้องการ แต่ผมบอกเลยว่าเขาจะรู้ เขาจะต้องการมัน นะครับ เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมานะครับขึ้นมาว่า The Sun หมายความว่าชาวราศีทุกท่านถ้าเกิดคุณทำดีแล้วเขาไม่กลับมา ถ้าเกิดเลิกกันไปเกิน สี่ถึงแปด เดือนแล้วเขานิ่งเฉย เขาไปมีคนอื่นเนี่ย นะครับ หรือเขาอาจจะไม่กลับมาเลยเนี่ย ไพ่ใบนี้บอกว่า The Sun น่ะ อย่างน้อยคุณก็หลุดพ้นจากเขา อย่างน้อยคุณจะพบเจอ The Sun หมายความว่าคุณจะพบเจอพลังงานบวก คุณจะพบเจอพลังงานที่มันคู่ควรกับคุณ เพราะฉะนั้น The Sun กับ King of Wands แล้วก็เด็กถือเหรียญหมายความว่าชาวราศีในเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปถึงเดือนธันวาคมปีเกิดคุณเนี่ย เป็นเดือนแห่งการที่คุณจะหลุดพ้นและ คุณจะกลับมาสบายใจ คุณจะกลับมาปังเรื่องเงินเรื่องงาน แล้วก็เรื่องความรัก ที่พบเจอคนที่เขาอยากจะเข้ามาดูแล อบอุ่น พบเจอผู้ใหญ่ใจดี พบเจอคนที่มีงานมีการทำ พบเจอคนที่เขาเหมือนกับอยากจะมั่นคงถือไม้เท้ามาหาคุณเห็นไหมครับ แถมเอาเหรียญมาหาคุณอีก อะไรที่มันเคยสูญเสียไป ผมขอตอบว่าคุณจะได้รับสิ่งดีๆกลับคืนมานะครับ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ว่าถ้าเกิดเขาไม่กลับมา วันใดวันหนึ่งจะเกิดอะไรขึ้น ผมขอตอบเลยครับ ใบสุดท้าย คือบทสรุปความรักของชาวราศีของท่านว่าไพ่ Four of Cups หรือไพ่สี่ถ้วย หมายความว่าเขาจะกลับมาในวันที่คุณไม่ต้องการเขาแล้ว เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ว่าเขาค่อนข้างจะคิดว่าคนรักของชาวราศีของท่านเนี่ย คุณค่อนข้างจะคิดว่าเขาจะไม่กลับมาหาคุณ แต่เขามักกลับมาในวันที่มันสายเกินไป มักจะกลับมาขอโอกาส มักจะกลับมาเลือกเรา มักจะกลับมาอยู่กับเรา เห็นคุณค่าเราเนี่ย ในวันที่เราอยู่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นคุณคงอยากจะบอกเขาแหละสี่ถ้วยอะ ขอบคุณนะที่เธอกลับมา แต่เหมือนทุกอย่างมันจะช้าเกินไปในวันนี้ หรือว่าอนาคตมันจะช้าเกินไปอะนะครับ วันที่เขาทิ้งเราไป วันที่เขาเสียใจ วันที่เราทอดทิ้ง ถูกทอดทิ้งเสียใจเนี่ย ทำไมเขาไม่คิดดีๆ เราคงจะบอกเขาแบบนั้นแหละ เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมานะครับ มาดูคนรักของชาวราศีธนูกันดีกว่านะครับ ไพ่ Seven of Pentacles นะครับ หรือว่าไพ่เจ็ดเหรียญ ทำนายว่าคนรักของชาวราศีธนูหลายท่านเนี่ยค่อนข้างจะรู้สึกถึงที่มันผ่านมาที่คุณทำดีกับเขามาตลอดนะ เพราะฉะนั้นใครบอกว่าเขาไม่เห็นคุณค่าเนี่ย ผมขอตอบเลยว่า เขายังเห็นคุณค่าคุณอยู่ เขายังจำสิ่งดีๆ จำทุกอย่าง คิดถึงเรื่องราวที่เป็นผ่านมา ยังคอยประเมิน ยังคอยดูคุณอยู่ แต่คุณต้องระวังเรื่องอารมณ์โกรธ อารมณ์หึงหวง อารมณ์คิดมาก อย่าเพิ่งไปใจร้อนนะกัน แล้วเขายังแอบมองแอบส่งคุณอยู่ด้วยนะ ไพ่เจ็ดเหรียญอะ แปดดาบเห็นไหมครับ แอบมองคุณอยู่ไกลๆ รู้ว่าคุณเจ็บ รู้ว่าคุณเสียใจ แต่คิดว่าคุณทนได้ไง ไพ่ใบต่อมา ขึ้นมาว่า The Hanged Man ขอตอบเลยว่า The Hanged Man หมายถึงว่าถ้าเกิดเขารู้อยู่คนเดียวเมื่อไหร่อ่ะเขาจะกลับมา แต่ The Hanged Man หมายถึงว่าเขาปล่อยคุณ เขานิ่งเฉยกับคุณ เขาปล่อยคุณรอ เพราะฉะนั้นไพ่ The Hanged Man หมายถึงว่าถ้าเกิดเขาไม่อยู่คนเดียวเขาไม่เจ็บเหมือนคุณเขาไม่เสียใจเหมือนคุณเนี่ย เขาก็ไม่กลับมาหรอก เพราะฉะนั้น The Hanged Man หมายความว่าเขา รู้ว่าคุณอยู่คนเดียว เขารู้นะว่าเขาทิ้งคุณ เขารู้นะว่าเขานิ่งเฉยกับคุณ แต่ต้องรอเขาเจ็บเหมือนกับคุณก่อน เขาถึงจะกลับมาเห็นคุณค่า เขาถึงจะกลับมาเลือกคุณ เขาจะกลับมาเห็นสิ่งดีๆของคุณ แต่วันนี้ไพ่สามเหรียญเห็นไหมครับ แม้ว่าตัวเองจะต้องทำสิ่งที่ผิด แม้ว่าเขาต้องเลือกคนอื่น แม้ว่าเขาจะไม่อยากจะเลิกกับคุณ แม้ว่าเขาจะขัดแย้งหรือทะเลาะคุณหรือปัญหาอะไรก็ตาม ไพ่ใบนี้ออกมาเหมือนกับไพ่สามเหรียญน่ะ เขาอาจจะคิดว่าเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไร เขาอาจจะคิดว่าเขาสนุกกับความเจ็บปวดของเรา เขาอาจจะคิดว่าเขามีความสุขตอนนี้ แต่วันใดวันหนึ่งเขาเปิดเปื้อน เปิดเปื้อนสีอยู่คนเดียวเสียใจเมื่อไหร่ เขาจะคิดถึงคุณครับ แต่ ไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาว่าไพ่เก้าดาบหรือว่า Nine of Swords ผมขอตอบเลยว่าเขาจะเสียใจผิดหวัง เขาจะมาคิดได้มันตอนที่มันสายเกินไปอ่ะ เพราะฉะนั้นอะไรที่เขาทำคุณไว้นะ อะไรที่คุณเจ็บปวดต่อเสียใจตอนนี้ชาวราศีธนูท่านเนี่ย ไพ่เก้าดาบ เขาจะต้องคิดได้สักวันหนึ่ง เขาจะต้องเข้าใจคุณ เขาต้องเจ็บเหมือนกับที่คุณเป็น นั่นเอง นะครับ เขามักจะคิดได้ตอนที่มันสายเกินไปเสมอเลย สุดท้ายอาจจะคิดว่า สายเกินไปที่จะเอาความรักของคุณเนี่ยกลับคืนมาก็ได้นะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบสุดท้ายแนะนำชาวราศีธนูท่านเลยนะครับ ในเดือนพฤศจิกายนว่า keep your temper อย่าเพิ่งใช้อารมณ์ อย่าเพิ่งไปโกรธ อย่าเพิ่งไปเกลียดนะครับ อย่าเพิ่งไปแบบใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ แต่พยายามใจเย็นๆ พยายามให้เวลา พยายามดูนะครับ พยายามใจเย็น พยายามให้โอกาส พยายามให้เวลาว่าคนคนนี้จะกลับมาภายใน สี่ถึงแปด เดือนไหม ที่เลิกกันไป ถ้าไม่กลับ เราก็ เด็กนิ่งเฉย เราก็เย็นชา เราก็หลุดพ้นได้เลย เพราะไพ่ใบนี้บอกว่า keep your temper ถ้ารู้สึกว่ารอจนเจ็บ เสียใจจนโกรธ นะครับ จนหายเสียใจจนหายโกรธ จนไม่หลงเหลืออะไรแล้วเนี่ย ไพ่ใบนี้บอกว่าปล่อยไปเถอะ นั่นแหละ อย่างที่บอกไปเลิกกันไปเกิน สี่ เดือนถึง แปด เดือนก็ไม่ต้องรอแล้วนะครับ โอเคครับ ก็ขอบคุณชาวราศีทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ด้วยนะครับผม และใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ